โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับเอ้า
ทุกเสียงคือพลัง ยับยั้งสิ่งผิด สุจริตเที่ยงธรรม
ประชาชนที่มีสัญชาติไทย สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องไปใช้
Nhớ rằng cứ tin anh cha sẽ đờ เทศบาลตำบลบ้านหลวงขอเชิญชวนcứ tin anh cha cho mua nuôi nhung của dì sông xử cho nôngสายจา เนยมูเตอชัวสายจาสมาชิกเทศบาลเทียนายกเทศมนตรีเทศบาลบ้านหลวง เนยมูใจบัตรจาไล่อ้อใด โจเดอเน่หน่วยสายจา เจอลีเน่ม่วงเบยโหทะเบียนบ้าน เน่ยมูกากบาทสายจานายกเทศมนตรีตุเน่เหนียไล่อีใดกาไล่อีเบอร์ เน่มูโยมูสายจาสมาชิกเทศบาล ตุเน่เหนีย ไล่อีใดกาไล่โจเบอร์ ญาตอนท้องตีวันอาทิตย์ วันที่โกอีลูกหีพฤษภาคมเอาเส้นชิปัวโตโจยี ลูกชีเหอยีแตงมูจอโตโกชาแตง เน่ยนง ชานจีเปาโตเดอศูนย์ประสานงานจากการเลือกตั้งเทศบาลตำบลบ้านหลวง โทรศูนย์สี่เปศูนย์เปเปโจอีหยี่หมูจอจั่ว เน่ยสายหนึ่งรองเจ้าหมูจีคอ เทศบาลตำบลบ้านหลวง
เลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนดีไม่ซื้อเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
สรรสร้างประเทศไทย อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ